เอาเอาไปเบิด ครับลุงท่านกับน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคุณสาธิสาครับไทยบ้านดุนกวยกับบ้านคุณแม่สิริพรอภัยพงศ์นะครับเนาะ
เมื่อไหร่ตีมาแตงโม หืม ไปยังว่าได้เดียว ไปเลยจ้าไปเลย
ครับอ่า ครับอันนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนะครับแต่ครับเพิ่นศรัทธาหลายมองครับเพิ่นมารวมเฮ็ดรวมสร้างกับเป็นคู่เฮากับมาหลายปีแล้วคุณสาธิสามื้อนี้เฮ็ดแหนมครุกบ้านดุนกวยมาสู่สิ้นกลับมาเข้าแถวนะครับเด้อ ตามเสย ตู่ลำโพงหันมานี่นะ มาแล้วครับตามเสยมาแล้วใจเย็นครับผมอ่าอ่าคุณสาธิสาจัดไปทีมตามเสยจากอ่าสี่ฮอเนี่ยนะครับสี่ชุดครับผม ตามเสยเอาขึ้นไปเอาเงินแล้วลงมาเนี่ยนะครับเด้อ ครับเอาเนี้ยมาชุดน้องกิน ครับมีเสียเอกเนาะครับเป็นเมื่อกล้องให้คุณสาธิสาพร้อมส่วนกั้งห้องให้พร้อมเอ้ย มันรอแต่รอเลยกินครับเนาะเออเออ
แค่อีสาน
เสียเขาในกี่ผู้คนกันยกมาด้วยนะเออ
ให้
เออ
ช้าแล้วเด้อ
ครับ
ช้าแล้ว
ครับผมมาครับโอ้ครับแล้วง่ายมากเลยดิครับพระอาจารย์กับเมียแม่นบ่เอาครับอาจารย์มาทางหลังเลยครับเด้อครับเอาด้านหลังกันเลยครับผม
เพราะ
อันอันนี้ไว้สร้างเสย ครับอ่าพระอาจารย์ครับไปครับรัดคิวไว้เลยครับรัดคิวพระอาจารย์เลยครับอ่า
อาจารย์เป็นชั้นเดิมบ่
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ้าของก็เอาให้เราจ้ะ
ครับ ครับเอาให้
เอกอันเนี้ยเอกเอาให้
ใจเย็กเอาเสียใจเย็กมาไปคนนะครับ
แห่งถ่ายรูปอยู่
ใจเย็นนะครับเด้อเออครับผมอ่าครับผมถวายให้พระอาจารย์เนี่ยครับเอาว่างไปโอเค เอาพ่อเป็นยังดอกครับอ่าครับผมโอ้หลายหลายคู่กันอยู่ดอกครับคู่กันอยู่อ่า
บ่คู่ดอก
ครับผมโอ้ครับ
บ่คู่ <laughs> บ่คู่ดอก
ครับโอ้ดีใจน้ำเนาะครับเนาะดีใจน้ำคุณครับ
ไอ้ยิ้มได้กินน้ำหมูเนาะไอ้ยิ้ม
บ่เป็นยังครับอ่าขอให้ไปที่เพิ่นได้กินเนาะครับเนาะแอบยิ้มก็ดีใจแล้วเพราะว่าจะกินอยู่หอหลายอยู่ดอกครับกินอันได้แล้วก็แล้ว ครับมันเหลือไฟมันเหลือที่ไฟกินกินอ่าครับบ่เหลือบ่เป็นหยังครับผมโอ้ วันหน้ามาเบิ่นสองเลยแต่ว่าแหนมคุกเออ บัดมุกมาซิวมาฝากกินจักเทียอ่า บ่แม่นเว้าเว้าเว้าคุณแม่หัวงอกดีละเออ
คุณยายไปไปคุณยายร้านดึงเอาแล้ว
ขายเว้ย
ครับ เออ
ก็ขาย
เออ กันเว้าเลี้ยงคือคุณบ่เว้านำนี่
ปลาพี่จะไปขายเว้ย
อ่า ครับผมอ่า ครับอ่า
บ่ฟังดอกหูบ่ได้ยิน
ครับโอ้ได้ได้ครับได้อยู่แล้วครับเหลือหลายอยู่เหลือเครื่องกระลังนะครับเนาะครับอ่าครับ ของเสียบบ้านดนกอยนะครับเด้อ อำเภอพิบูลรักษ์นะครับเนาะอ่าครับผมจังหวัดอุดรธานีครับผม อ่ามีแหนมกุกให้สามก้อนอ่าแถมด้วยสิบเก้าไปอ่ากับเก้าเจ็ดไปเก้าแปดก็อย่าลืมอืม ปฏิว่าโอ้ยยิ้มคือบ่บอกแม่เนี่ยสั่นวันที่สิบหกอย่าลืมเบิ่งคลิปอ่าอย่าลืมเบิ่งคลิปนะครับเด้อเปิดไปตั้งตีห้าด้วยเพราะว่าแอดยิ้มก็ไปตั้งตีสี่ก็กว่าคุณสร้างสวยอย่างนี้ก่อนครับเนี่ยครับเอาแหนมกุกอ่าเอาน้ำคุณชาติสานะครับเอาไปสู่ลูกน้องกินครับอ่าครับผมสร้างสวยกับมารับอ่านี่แล้วเนาะครับเนาะครับผมอ่าครับผม
ซาใส่เอานั่นเลย
ครับ ครับต่อแถวเลยครับเด้อบัตรรุ่นสร้างคุณสันติสาวากับเพิ่นมีโชคมีมันเดี๋ยวมาเป็นรถปิกอัพรถท่านว่าอ่าครับผม อ่าดีใจนะครับว่าจะมีคนมาต่อแถวเอาจังซี่ครับผม
ค่ะเป็นระเบียบดีได้เยี่ยมค่ะ
อ่าบ้านใกล้เลียนเคียงเฮาครับก็สิมาร่วมบุญอ่าสร้างบุญครับอ่าสิมาก็บ่ต้องอายเด้อครับเด้อว่าเพิ่นมีแต่คนมีมีบ่อยากมารวมเพิ่นต้องอายเพิ่นจะไปคิดจังซั่นครับอ่าครับมาเป็นแรงเป็นหยังซอยกันนะครับอ่าถือว่าได้บุญนำกันเบิดเฮ็ดด้วยใจครับก็ได้บุญ
หาชุดสุดท้าย
สุดสุดท้ายอ่าหาสุดสุดท้ายท่านเสียว่าหอดผู้ใดเนาะหอดผู้ใดเนาะหาสุดสุดท้ายอ่าครับผมหอดเจ้ามือลอตเตอรี่บ่เนาะอ่ะอ่าครับหอดอ่ะหอดอยู่ดอกครับอ่าครับผม
ชุดสุดท้าย
ครับ อ่าอ่าสุดสุดท้ายนะครับน้องหอดพอดีอ่าครับผมหอดบ่ละ ครับผมอ่าครับหอดพอดีเนาะครับเนาะอ่าครับอ่าได้แต่ตอนมันมันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ
สุดท้ายสิบเก้าแล้วดิ
ที่ลากับมักซิบเก้าคือกันตีอ่าครับสดๆมันๆนะครับเนาะครับอ่ะก็ไปเบิ่งเก้แตงโมต่อบัดนี้ครับผมอ่าผู้ที่บ่ได้เขาแถวเอาบักโม่นั่นเตแตงโมก็ได้ที่จักหน่วยบ่นะครับเนาะเฮ็ดเป็นเอาคนคู่ซื่อๆครับผม
โอนบ่แม่นเงินสดบ่ บ่มีดอกเงินสด
ห้าพัน
อ้าววันนี้เกือบยิ้มเสียแล้ววันนี้ไม่ได้ใส่เกือบยิ้มไปเนาะวันนี้เนาะ ครับว่ามีเกือบใส่ไหมวันนี้เนี่ย บ่ครับผู้ใดหลงเกือบยิ้มมามาส่งยิ้มแน่เด้อ
มาเด้อมาเด้อ
หมดกว่าแม่นโทรศัพท์วันนี้แม่นเกือบวันนี้เกือบเสียเกือบเสียตัวนี้ ครับผู้ใดมาเปลี่ยนเอาเด้อครับ ครับเบอร์เบอร์ที่สิบสามนะครับ ผู้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวนะครับเด้อ ครับกับมีบ่หลายนะครับเด้อบักแตงโมนะครับแตงโมเพิ่นครับเฮ็ดเอาคนเอามุ่น
ค่ะ เฮ็ดเอา
ซื่อ
เฮ็ดจ้าเฮ็ดเอาโซ่ก็ใช้ผู้ให้สิบเก้าหน่วยจ้า จ้าก็อาจจะบ่ทั่วบ่ถึงกัน ค่ะ
ได้ได้เก้เข้ามาโลด
เก้าหน่วย
ค่ะ
เก้วันที่เขาก้อนหมู่ท่านว่า ผู้ใดแอนหลงเกือบไปมาเอาเด้อ โอ้ยของหลายของหลาย
บ่ได้แหนมเนาะก็ได้ของหมูตัก
เดี๋ยวได้เกวันก่อน โอ้เกวันคนแรกนี่แตงโม
ค่ะ
เอาไปเลยครับเอาไปครับผมโอ้ ครับอย่างสวยงามนะครับ แตงโมสิบเก้าเลยครับเด้อ ใส่ว่าถุงนี่เอาใส่เอาเด้อครับเด้อ อ้าวคนแรกครับเอาไป
แปดศูนย์เก้าได้แล้ว
เอาคนที่สองครับโอ้
ครับแปดศูนย์เก้า ครับแปดศูนย์เก้า
เอาคนที่สามครับ
ครับ
ค่
แปดเก้าศูนย์
โอ้เด็กหน่วยเลยสามหน่วยแล้ว
ะโชคลาภเด้อ
สี่
สี่หกสองสี่หนึ่ง
ครับให้คนน้ำมันปูเท่านะครับเนาะปูให้แตงโมไปเอา
ลำลำรวยๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
สิบเก้าหน่วย ครับแต่ว่าเอามาหลายอยู่ครับผม
อยากได้รถแตงโมอีกละ
ครับผม ครับ อ้าวครับผมโอ้คุณแม่ก็ได้โว้
ไป ร้านประจำ
ครับตอบปีโดนะครับผมโม่ซุมือนี่แพงนะครับเด้อ
โม่สั่งครับเขาว่ามาให้เลย
โอ้ครับผมโม่ซุมือนี่ครับ คนนี้ก็เจ้าเรียกให้เด้อเอาผู้ใดจะไปเคลียร์เอาไว้ไว้เนี่ย
ตลาดนัดน้ำมัน ครับน้องนะครับ
เห็นคุณแม่ไปเคลียร์ใกล้นี่
แถวบ้านผมอะไร
ครับกันนั่นบกโง่นี่ไปยิ้มนี่ถือกล้วย
แซ่บเขา เอาไปแจกต้อยที่เมื่อวานไปแจกน้ำบานอีกเขาจะว่าแซ่บอะไรเขาจะว่า
ครับ
ครับ ครับรสชาติคือ
อันนี้เพิ่นตื้มสิไปเกี่ยให้นี่ว่าให้เกี่ยไก่เออไปทิมไก่โลดเอาไปทิมไก่โลด
เพิ่มปรุงกินเลยครับ แต่ผมมักเผ็ดกับ
จ้า
โอ้
บ่มักสมผมหยิบมะนาวสักผม
เอาไปทิมไก่โลดยาย
โอ้โห
โอ้มัน
มันมีผู้พาให้จ้ะ
ผมโม่มาจากรถดิรถหนึ่งป่ะ
รถหนึ่ง
โอ้ อ่ะ
เอามา
เอาเอาไปเบิดลงไป
ยี่สิบสามสิบเนี่ยรถหนึ่ง
รถหนึ่ง
โอ้ยิ้มไม่ได้ขัดเด้อเอา ครับยิ้มไม่ได้เรียกกันเจ้าของ
เอฟซีก็มาหลายครับเอฟซี เมื่อนี้บ่ได้หยังมาเมื่อวาน
ค่ะ
เอาเนี่ยครับถุงพอ
ผัดผัดไทยแล้ววัน ครับ
เอาหอดเตะกับหอดนั่นเนาะโอ้ เจริญรุ่งเรือง หอดผู้เลี้ยงมาเนาะ
เดินเรียนหอดมาเนาะ
ครับ
เอฟซีจากไหนกัน
เอาไอ้
เอาน้องบัวลำพู
ครับได้ช่วงงวดนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาให้ได้หลายดอก
โมทนาสาธุสาธุ
โอ้ผู้เบี้ยงอ้าวโอ้
หอดอยู่เว้ย
เอาไปหาถุง อ้าวผมใส่วันนี้นะครับเด้อ
เอ้ย
อาครับคุณไทยเอาสิบเก้าเด้อ
จ้า
อันนั้นให้สิบเก้าเด้อให้สิบเก้า โอ้ ครับ
ค่ะสำหรับค่ะแตงโมก็ได้เนาะค่ะเฮ็ด
มาดันรถใส่กัน
ค่ะที่ตามที่ปู่บอก
ไหนล่ะ
ข้างซ้าย
แล้วเนาะค่ะเฮ็ดเอาโชคเอาชัยค่ะ
ดันตั้งหนาดันหนาจังหน่อย
ค่ะ
อันขอแห้งไปอยู่รถซอยคุณท่านสายบุญบาทนะครับ
หนึ่งเก้าเนาะค่ะหนึ่งเก้าที่ปู่เฮาย้ำเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมความฝันของแม่ครูเฮา
ผู้ชายมาผู้ชาย
ครับไปดันข้างหน้าแล้วครับดันรถซอยขึ้นซ้ายที่สายกว่านะครับอ่าลอตเตอรี่เข้าซอยซอยกันเนี้ย
ค่ะแม่ครูฝันค่ะ ว่า ค่ะได้ขี่รถออกเบนซ์เนาะค่ะทะเบียนเบนซ์กับหนึ่งเก้าค่ะก็เป็นตัวเลขตัวเก้าเนาะค่ะที่ปู่เฮาย้ำเนาะค่ะ
ครับผมผู้ใส่นะ ครับผมดันรถซอยกันเนี้ย เพิ่นเอา ของมาแจกแล้วครับไปซอยกันครับผม
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะจังไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าแตงโมจะนำ
ทะเบียนนะครับเก้าแปดห้วยมะงามเด้อให้ดันข้างหน้า
ปัจจัยเนาะค่ะ
เก้าแปดเก้าศูนย์รถติดเด้อบัดนี้เด้อ
ไปถวายค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งทะเบียนรถติดเนาะค่ะ
อ่ะงวดนี้ผู้ใดบ่ได้ก็ถือว่าอ่ะเป็นเสาหัวได้บัดนี้
ค่ะทะเบียนรถเนาะค่ะ
ครับเออโอ้แห้งแห้งแห้งครับไปขายลอตเตอรี่ดีๆเด้อไอเด้อสุกๆมันๆครับอ่าไปให้ได้ขายเบิดแผงให้ปูซอยโอ้มามาครับผมมากลุ่มขายเขาได้อยู่รถใหม่ก็อย่าลืมทะเบียนความเก้าแปดเก้าศูนย์ครับผม
เก้าแปดเก้าศูนย์นะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ